ช่วงปรากฏการณ์ภาคสนามข่าว เราจะพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ลงพื้นที่หลังจากที่นายชูวงษ์
ค่ะ
แซ่ตั๊งซึ่งเป็นนักธุรกิจเสียชีวิตลง เบื้องต้นหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุหรือว่าการฆาตกรรม และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาติ หรือว่าเป็นการจัดฉากนะครับรวมไปถึงเรื่องของปมปริศนาลายเซ็นที่มีการเซ็นโอนหุ้นไปยังพริตตี้สาวหรือว่าคนใกล้ชิด นี่คือประเด็นสำคัญของคดีนี้เราจะพูดคุยกับคุณวาทินี นนทิจันทร์สวัสดีครับคุณวาทินีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอยากจะให้เล่าย้อนลำดับถึงไทม์ไลน์ของคดีที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่มีการเข้าร้องเรียนหรือว่าร้องขอให้ตำรวจเนี่ยได้รื้อฟื้นหรือว่าพิจารณาการเสียชีวิตของคุณพ่อคุณชูวงษ์ แซ่ตั๊งของคุณกันแซ่ตั๊ง
ครับ
นะคะว่าอาจจะมีเงื่อนงำหรือมีข้อสงสัยหลายอย่าง
ค่ะ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคุณชูวงษ์ แซ่ตั๊งเนี่ยเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้ว
ค่ะ
แต่จะมีการมาลอกมาเรียกร้องร้องเรียนก็เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
อืม
โดยลูกชายเนี่ยมองว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยมีข้อสงสัยหลายอย่าง ก็เมื่อมีข่าวออกมาในลักษณะนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่เหมือนกัน เราก็เลยไปตรวจสอบว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
ก็เลยได้ไปพูดคุยกับกลุ่มก๊วนที่ได้ไปตีกอล์ฟด้วยกันในวันนั้น
ค่ะ
ก็ทราบมาว่าคุณประพันธ์คุณมี
ค่ะ
ก็ได้ติดต่อไปยังคุณประพันธ์คุณมีก็ให้ท่านได้เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างวันนั้นมีการนัดหมายกันยังไง
ครับ
โดยคุณประพันธ์ก็บอกว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วของกลุ่มเพื่อนที่เรียนวิทยาลัยตลาดทุนด้วยกัน หรือวตท รุ่นที่ยี่สิบ
ค่ะ
ด้วยกัน
ค่ะ
ที่จะมีการนัดตีกอล์ฟด้วยกันทุกวันศุกร์ โดยคุณประพันธ์คุณวีเนี่ยจะเป็นประธานในการจัดทุก
ครับ
ค่ะ
ครั้ง วันนี้ก็เช่นกันมีการนัดหมาย เพราะว่าในอาทิตย์นั้นก่อนที่จะไปตีกอล์ฟกันเนี่ยมันเป็นคอร์สที่จบการศึกษาพอดี
อืม
ก็เลยแบบอ่ะส่งท้ายไปตีกอล์ฟกันหน่อยไปพูดคุยกันหน่อย ก็เลยนัดกัน ในวันนั้นรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด สิบสอง คนที่ไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นสองก๊วน สองกลุ่ม ในช่วงนั้นเนี่ยคุณทางคุณบรรยินก็ระบุว่าในช่วงเที่ยงได้ก่อนเที่ยงได้เข้าไปหาคุณชูวงศ์ที่สำนักงาน เพื่อจะเข้าไปพูดคุยในเรื่องของการก่อสร้างบ้านหรือว่าอาคารของคุณพันตำรวจโทบรรยินนะคะหลังจากนั้นก็ชวนการบอกไปไปตีกอล์ฟกันแต่คุณชูวงศ์บอกลืมเอากระเป๋ากอล์ฟมาทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณบรรยินก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปกับผม แล้วเดี๋ยวให้คนขับรถคุณน่ะเอาถุงกอล์ฟไปส่งที่สนามกอล์ฟ
ครับ
อืม
ก็ไปเสร็จแต่ข้อสงสัยขัดแย้งกันตรงที่ว่าคุณบรรยินบอกว่าคุณบรรยินเนี่ยยืนรอพร้อมกับคุณชูวงศ์ที่จะเอาถุงกอล์ฟกลับมา แต่คนขับรถเนี่ยกลับบอกว่า
ค่ะ
วันนั้นที่ไปส่งเนี่ยไม่เห็นคุณชูวงษ์เห็นแต่คุณบรรยินออกมารับแล้วบอกให้กลับไปนี่คือข้อสงสัยอันที่หนึ่งละ
อืม คือต่างกัน
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้
ต่างกันตรงนี้
ให้การต่างกัน
ใช่ค่ะแล้วก็กลับเข้ามาตีกอล์ฟกันเสร็จเสร็จประมาณช่วง สิบแปดนาฬิกา
ค่ะ
ครับ
ก็มีการเข้ามาทานอาหารกัน
ค่ะ
วันนั้นคุณประพันธ์คุณมีก็พกไวน์ไปด้วยหนึ่งขวด
อา
ก็เอาไปแบ่งกัน
ค่ะ
วันนั้นรู้สึกว่าคุณชูวงษ์จะทานไปสองแก้วไปดื่มไปสองแก้ว
อา
นะคะส่วนคุณพันตำรวจโทบรรยินเนี่ยไม่ถึงแก้วเพราะว่ามีการทักท้วงกันว่าเออทานทุเรียนไปเดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย
ค่ะ
ครับ
นะคะทั้งหมดก็นั่งพูดคุยกัน
อ๋อ
ในเรื่องทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องหุ้นหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะโดยผ่านไปประมาณช่วงสองนาฬิกา
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็เริ่มแยกย้ายกันออกจากสนามกอล์ฟแล้ว
อืม
อืม
แต่คุณชูวงษ์คุณบรรยินแล้วก็ยังมีบุคคลอีกหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ
ครับ
อยู่ด้วยกันยังไม่กลับเพราะว่าคุณบรรยินเนี่ยทำกุญแจรถหายหา
ค่ะ
อืม
กุญแจรถไม่เจอในช่วงเวลาสองทุ่มวันนั้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนกลับแล้วเหลือแค่
ค่ะ
สาม คนเท่านั้น
เหลือแค่สามคนเท่านั้น
ครับ
ก็ช่วยกันหา แคดดี้อะไรก็ช่วยกันหาว่ากุญแจรถอยู่ไหนกระทั่งประมาณเกือบสามทุ่มเจอ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแยกย้ายกันกลับ
อืม
โดยเพื่อนๆในกลุ่มกวนก็ตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่า ปกติแล้วเนี่ยคุณชูวงศ์กับคุณบรรยินเนี่ยเขาจะมารถคนละคันต่างคนต่างมาอยู่แล้วแต่ทำไม
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ถึงมาด้วยกัน
อา
ก็ยังสงสัยกันอยู่โดยปกติแล้วจากกลุ่มกวนกันนะคะว่า จะมีด้วยกันสามคน ที่เขาจะมาตีกอล์ฟด้วยกันเป็นประจำแต่อีก
ค่ะ
ค่ะ
คนนึงเนี่ยวันนั้นไม่ได้มา ถ้าปกติคนนั้นมาเนี่ยบุคคลที่สามมาเนี่ยคุณชูวงศ์กับบุคคลที่สามจะกลับด้วยกัน
ครับ
อืมก็
อืม
วันนั้นก็สองคนนี้ก็กลับด้วยกันอืมแล้วก็ระยะทางจากสนามกอล์ฟเล็กบุตรคันที่ขับถึงบ้านพักของคุณชูวงศ์ย่านสวนหลวงเนี่ยมีระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตร
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อา
ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่จนกระทั่ง กล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายสามทุ่มห้าสิบเจ็ดที่จับภาพได้ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เป็นข่าวนี่
ค่ะ
ครับ
ก็คือไทม์ไลน์ของในวันนั้นที่เกิดเหตุ
ช่วงของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตัวไหนที่บันทึกภาพแล้วขณะนี้ภาพยังอยู่มีไหมครับ
ค่ะ กล้องวงจรปิดที่เราลงพื้นที่อะค่ะมันก็จะมีในส่วนของถนนใหญ่ยังคงมีอยู่แต่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเนี่ย
ครับ
มันมีกล้องวงจรปิดน้อยแล้วก็ส่วนที่จับภาพได้เนี่ยจะเป็นร้านอาหารเวียดนามแล้วก็เป็นกล้องวงจรปิดจากบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งที่
อืม ค่ะ
อา
อยู่บริเวณนั้นก็เข้าไปสอบถามทางพนักงานในร้านเขาบอกว่า
ครับ
ค่ะ
กล้องของเขาเนี่ย บันทึกภาพได้แต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ไปขอแล้วมัน
ค่ะ
อ้าว
จะถูกลบทุกๆสิบวัน
อา
ค่ะ
นั่นก็คือเขาบอกว่าสามารถจับภาพได้ว่าบริเวณนั้นมีรถผ่านไปผ่านมาตลอด
แต่เขาก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนคือรถคันเกิดเหตุด้วย
ใช่ค่ะและและกล้องวงจรปิดบริเวณเอ่อ เอ่อเขาเรียกบริษัทรถแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถจับภาพได้เพราะว่ามันจะเป็นแค่ถนนแค่เลนเดียวแต่
ค่ะ
อืม
คุณชูวงศ์ระบุว่ามาเลนที่สองก็ไม่สามารถจับภาพได้และนอกจากนั้นก็ยังลงไปสอบถามชาวบ้านใน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พื้นที่ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย พบอะไรบ้างเจออะไรบ้างหรือเห็นอะไรบ้างทุกคนก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
ในช่วงสามทุ่มที่เขาปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
จนถึงสี่ทุ่มที่กำลังเก็บของเตรียมของเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
กระทั่งมีรถร่วมกตัญญูเข้าไปช่วยเหลือ
อ่า เท่าที่ลงพื้นที่แล้วมีโอกาสได้เห็นรถหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สภาพรถโดยทั่วไป
ค่ะ
ถ้ามองในฐานะประชาชนกับมองในฐานะของนักข่าวเนี่ยมันมองต่างกันละ
ค่ะ
เห็นอะไรบ้างที่เป็นข้อพิรุธหรือว่าข้อสงสัยที่อยากจะตั้งคำถามถามกลับไปยังตำรวจ หรือว่าถามกลับไปยังผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บ้าง
อืม ต้องบอกว่าวิถีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือบริเวณถนนก็คือแค่สี่เลนเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
ตามคำบอกเล่าหรือที่คุณบรรยินบอกมาก็คือมาจากเลนที่สองแล้ว
ครับ
รถรถจักรยานยนต์สวนกลับมาทำให้เขาต้องหักหลบเข้าไปซึ่งวิถีหรือว่าแนวที่มันจะเข้าไปบางคนคนขับรถนะคะพอเจออะไรตัดหน้าก็จะหักซ้าย ซึ่งอันนี้มันตรงเข้าไปสี่สิบห้าองศาเลยซึ่งถ้าถ้าเรามองเราก็เออมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงและระหว่างทางมันจะมีอุปสรรคก็คือหลุมเนิน
อืม ครับ
เนินดินสูงเกือบห้าสิบเซนติเมตรเลยนะคะคือ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
มีความสูงแล้วก็เนี่ยเราเอาข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ภาพถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปปรึกษาหรือว่าไปพูดคุยกับทางผู้เชี่ยวชาญว่าในลักษณะแบบเนี้ยความรุนแรงขนาดเนี้ย
ครับ
ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
กับบาดแผลรถที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเปล่าซึ่งบาดแผลที่เราเห็นจะเห็นแค่ว่ากระโปรงด้านหน้ามันนิดเดียว
อ่า ครับ
ข้างบนสูงแต่กันชนน่ะจะมีร่องรอยแค่นิดเดียวซึ่งในลักษณะนี้หมายความว่ารถมีการเหิน
ค่ะ
อืม
เหินจากเนินขึ้นไปแล้วก็พุ่งชนกับต้นไม้
อืม ค่ะ
แต่เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยที่จริงเป็นตามข่าวเนี่ยเบื้องต้นเป็นบอกเล็กซัสแต่จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์
อา
ที่มีการจดทะเบียนทำประกันกับบริษัทประกันภัยรถยนต์นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการวันนั้นไปแล้วได้มีการเจอกับประกันพอดีเขาบอก
อา
อืม
จริงๆรถคันนี้ไม่ใช่เล็กซัสรถคันนี้คือโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์
นี่คือสภาพร่องรอยที่
ใช่ค่ะ
มีการชนแล้วนะครับ ร่องรอยที่บอกว่ามีการเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ค่ะ
พบตรงไหนบ้างครับ
เออไม่ไม่ได้มีการเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์นะคะมีการหักหลบเลย
เป็นหลบเลย ครับ แล้วก็ไปครูดกับเนินดิน
ใช่ค่ะขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ฟุตบาทก่อนแล้วก็ไป ทะยานไปบริเวณเนินดินทำให้รถรถเนี่ยพุ่งชนไปกับต้นไม้
โดยปกติแล้วถ้าเราขับรถนะ
ค่ะ
สัญชาตญาณเนี่ยเวลาที่มีรถตัดหน้าหรือจะหักหลบเนี่ยเราต้องมีการเหยียบเบรก ขอถามสักนิดมีร่องรอยของรอยเบรก
ค่ะ
โดยเฉพาะยางเนี่ยอยู่บนพื้นผิวจราจรไหม
ค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่คุยกับทางผู้เชี่ยวชาญอาจารย์พัฒนาเดชนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าการที่จะพิสูจน์ได้ว่าวิถีรถเนี่ยไปทางไหนรถมีการเบรกหรือเปล่า
อา ๆ
การเข้าไปในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ร่องรอยยาง
ค่ะ
ที่มันอยู่บนถนนพื้นผิวถนนมันสามารถจะบอกวิถีได้
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เราไม่ทราบว่ามีการเก็บข้อมูลไปหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่ในพื้นที่มันจะมีเพียงร่องรอยของล้อรถที่ตรงเข้าไปยังต้นไม้ต้นนั้น
ค่ะ
อืม
อืม
เท่านั้นอืม
เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการประสานความร่วมมือไปยังศูนย์
ค่ะ
รถให้ช่วยมีการตรวจสอบเครื่องยนต์ภายในด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือให้ตรวจสอบว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีเรื่องของถุงลมนิรภัย
การปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์
เป็น
ครับ
อะไรหรือเปล่า
ยังไงใช่ค่ะก็ก็มีทางผู้เชี่ยวชาญเข้าไปแต่จากที่เราไปพูดคุยกับทางผู้เชี่ยวชาญนะคะอาจารย์พัฒนาเดชเนี่ยก็บอกว่าลักษณะการชนเนี่ยทำไมญาติตั้งข้อสงสัยว่า
ค่ะ
ร่องรอยมันนิดเดียวเองแต่ทำไมถึงเสียชีวิตและทำไมมันชนจนมีคนเสียชีวิตทำไมถุงลมหรือแอร์แบ็กไม่ทำงานซึ่ง
มีคนเสียชีวิตอ่า
ค่ะ
อาจารย์ก็อธิบายว่าการชนเนี่ย จากที่ดูร่องรอยพบว่าระยะหรือว่าความเร็วเนี่ยน่าจะไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน
ค่ะ
ครับ
ระยะที่ประทะกับวัตถุใช่ไหมคะด้วยความที่เร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำให้มันไม่สะเทือนถึงระบบแอร์แบ็กที่อยู่บริเวณนั้นก็เลย
อ่า
ค่ะ
ทำให้ไม่ทำงานแต่ประเด็นที่สองก็คือแล้วทำไมถึงเสียชีวิตได้
อืม ค่ะ
ก็คือ คนขับก็คือคุณบรรยินเนี่ยเขารัดเข็มขัดนิรภัย belt คาด
ค่ะ
belt อยู่ใช่ไหมคะแต่ส่วนคุณชูวงษ์เนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าระบบกระตุกกลับอัตโนมัติ
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อ
ค่ะ
เมื่อที่ได้รับแรงกระแทกปุ๊บมันจะกระชากกลับอย่างรุนแรงซึ่งหลายๆเคสเนี่ยอาจจะคอเคล็ดก็ได้
ค่ะ
อาจจะมีกระดูกเคลื่อนก็ได้
อา
แล้วก็หน้าเนี่ยอาจจะได้รับ กระทบกระเทือนกับพวงมาลัยแต่ในกรณีที่
ครับ
ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยบริเวณหน้าจะกระแทกกับกระจก
อืม อืม
แต่จากผลการชันสูตรแล้วก็ร่องรอยบาดแผลเนี่ยเราไม่พบบาดแผลบริเวณหน้าของคุณชูวงษ์เลย
คุณชูวงษ์ไม่ได้คาดเข็มขัด
อืม
ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
นิรภัย ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อว่าจากการชันสูตรพลิกศพคุณชูวงษ์แล้ว
ค่ะ
มีอะไรที่ยังติดใจ แล้วก็เป็นเงื่อนงำที่นำไปสู่การคลี่คลายคดีนี้ได้บ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนค่ะ กลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับปริศนาการเสียชีวิตของคุณชูวงษ์ แซ่ตั๊นนะคะนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งตอนนี้หลายคนพยายามที่จะคลายปมปริศนานี้กันอยู่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ยังคุยกันอยู่ แล้วก็หลายคนก็ยังค้างคาใจกับการชันสูตรพลิกศพของคุณชูวงษ์ว่าร่องรอยของการเสียชีวิตนั้นขัดแย้งกันไหมคะกับการไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ค่ะ อืม อย่างในที่เกิดเหตุนะคะจะทางสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูเนี่ยจะไม่พบว่า เลือดเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะ
ครับ
เลือดมีไม่ค่อยเยอะแต่ร่างกายเนี่ยภายในเนี่ยบอบช้ำมากไม่ว่าจะเป็นกระดูกซี่โครงหักเกือบสิบซี่เลยนะคะกระดูกซี่โครงกระดูกต้นคอหักสมองบวมมีเลือดออกในปอดแล้วก็เส้นเลือดหัวใจหนาตัวนั่นก็คือ
ค่ะ
ครับ
บาดแผลที่มันเกิดขึ้นร่องรอยความเจ็บแล้วก็ความบอบช้ำที่เกิดขึ้นแต่เมื่อไปสอบถามความคิดเห็นของคุณหมอพรทิพย์นะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะท่านก็บอกว่าในลักษณะการเกิดอุบัติเหตุโดยทั่วไปการจราจรที่มีการสำรวจหรือว่าสถิติกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
อา ๆๆ
ส่วนมากแล้วเนี่ยบริเวณใบหน้าจะเป็นส่วนที่ได้รับอุบัติเหตุมากที่สุด
อืม
ค่ะ
แต่
สำหรับคนที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนี่ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะแล้วก็ ที่น่าสนใจมากที่สุดในคดีนี้ในผลการชันสูตรนี้ก็คือว่าระบุว่าขอบตาช้ำแล้วก็มีเลือดออกใต้ใต้ตาขาว
ครับ
ซึ่งถ้าตามการแพทย์แล้วเนี่ยเขาก็จะระบุว่ามันเป็นภาวะของการขาดอากาศหายใจ
อืม
ก่อนที่จะเสียชีวิต
อืม
คืออาจจะไม่ได้มีเฉพาะแค่แรงกระแทกอย่างเดียว คือมีเรื่องของการขาดหายใจร่วมด้วย
อืม ขาดอากาศ
อยู่ที่ว่าจะก่อนหรือหลังหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ ทีนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมทางครอบครัวเพิ่งจะมายื่นเรื่องนี้เพื่อให้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาอีกในเดือนนี้อะคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีการพระราชทานเพลิงศพไปตอนนั้นครอบครัวยังคงเสียใจแล้วไม่ได้ติดใจอะไร
อืมๆ
ครับ
แต่ผ่านมาประมาณสี่วันหลังคุณชูวงษ์เสียชีวิต
ค่ะ
ทางครอบครัวได้รับ statement ที่เป็นการรายงานผลการโอนหุ้นหรือว่า
อ๋อ
การใช้จ่ายประจำเดือนออก
ครับ
ค่ะ
ไปพบว่ามีการโอนหุ้นจำนวนเกือบสามร้อยล้านบาท
ค่ะ
มูลค่าเกือบสามร้อยล้านบาททำให้ครอบครัวมานั่งพบเอกสารว่าโอนไปให้ใครโอน
อืม ค่ะ
อา
ไปยังไงเพราะว่าที่น่าสงสัยก็คือการโอนไม่มีรายรับรายจ่ายไม่มีบัญชีเกิดขึ้นเลย
อือฮึ
ไม่มีว่าได้รับเงินมาหรือว่าการขายเป็นเพียงการโอนออกไป
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางครอบครัวไปพบกับเอกสารสำคัญที่อยู่บนโต๊ะของคุณชูวงษ์
ค่ะ
ค่ะ
ที่ระบุว่ามีการโอนให้ใครโอนอย่างไร
อืม
ทำให้เอกสารทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งไปที่ตำรวจก็จะได้มีการเรียกสอบมาที่ผ่านมาค่ะหญิงสาวสองคน
อา ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือคนแรกเนี่ยเป็นคุณกันธนา
ครับ
นะคะคือมีอาชีพเป็นแคดดี้พิตตี้
อา
คนนั้นเนี่ยได้รับการโอนหุ้นไปประมาณสองร้อยยี่สิบแปดล้านบาท
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณอุรชา
ค่ะ
อืม
ได้รับการโอนหุ้นไปเกือบสี่สิบล้านบาทไทม์ไลน์ในการโอนหุ้นก็คือคุณหุ้นครั้งแรกเนี่ยถูกโอนไปเมื่อวันที่ห้ามีผลในวันที่แปด
ค่ะ
มิถุนายน
ค่ะ
หุ้นครั้งที่สองถูกโอนไปที่วันที่สิบเก้ามีผลวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหุ้นครั้งแรกคือสี่สิบล้าน
ค่ะ
หุ้นครั้งที่สองคือสองร้อยยี่สิบแปดล้านแต่ใน
ค่ะ
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยเดือนมิถุนายนญาติก็สงสัยว่าทำไมต้องเดือนมิถุนายนเพราะในเดือนนั้นคุณชูวงษ์ไปต่างประเทศอ่ะเกือบครึ่งเดือน
อืม
ครับ
อืม
มีการโอนได้ยังไงโอน
อืม
แล้วก็มาพบกับเอกสารที่คล้ายว่าจะมีการปลอมลายเซ็นขึ้นมาก็ยิ่งเป็นข้อสงสัยเข้าไปอีกพอเมื่อตรวจสอบไปแล้วเนี่ยทางตำรวจก็ได้เรียกทั้งสองคนเข้ามาสอบ
อืม
ค่ะ
ปากคำอย่างคุณที่เป็นคุณกันธนาเนี่ยก็บอกว่ามีการโอนให้จริงแต่โอนด้วยการเสน่หา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยอมรับว่าคบหาดูใจกับคุณชูวงษ์มาเนี่ยเกือบสองปีละ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนคุณอุรชาเนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์ของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนดูแลหุ้นให้กับคุณชูวงษ์นะ
ค่ะ
อืม
คะเขาก็บอกว่าเนี่ยได้รับการโอนมาเพราะว่าคบหาดูใจกันมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ก็ทั้งสองคนก็พูดตรงกันว่าเป็นการโอนแบบ
ค่ะ
เต็มใจ
เสน่หาเต็มใจไม่ได้
อา
ครับ
ไปมีการวางแผนหรืออะไรค่ะ
ทีนี้จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสอบปากคำ มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ไหมคะว่าจากการสอบปากคำแล้วพบพิรุธเรื่องของการโอนหุ้นจากผู้หญิงทั้งสองท่านนี้หรือไม่อย่างไร จากปากของเจ้าหน้าที่เอง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยยังยังไม่ให้ข้อมูลว่าพบพิรุธ
อืม
นะคะว่ายังยังคงเพราะว่าตามข้อมูลที่มันอยู่มันมันก็แสดงว่าเขาเชื่อว่ามันเป็นการโอนแบบเสน่หาซึ่งมันเป็นการที่โอนได้
ครับ
อืม
อืม
นะคะแต่ตำรวจแต่ทางคุณอัญชนาแล้วก็ คุณกันธนากับคุณอุรชาเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่ได้รับโอนมาเนี่ยก็ขายออกไปบ้างแล้วแล้วก็เอามาใช้จ่ายบ้างแล้วอืม
อืม ครับ ในส่วนของผลการตรวจลายเซ็น
ค่ะ
จะมีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็จะมีการนำมาแถลงข่าวหรือว่าแสดงให้กับสื่อมวลชนได้ดูวันไหนบ้างไหมครับ
จริงๆทางตำรวจระบุนะคะว่าตอนนี้รู้ผลแล้วว่าลายเซ็นที่ที่พบเนี่ยของจริงหรือ
อา
ครับ
ของปลอมนะคะแต่ยังไม่เปิดเผยยังยังคงให้ข้อมูลอาจจะต้องรอแถลงข่าวทีเดียวนะคะแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็อีกข้อสงสัยหนึ่งที่ทางครอบครัวก็ยังคงสงสัยว่า
ครับ
ค่ะ
การตายของคุณชูวงศ์เนี่ยการโอนหุ้นมันเชื่อมโยงกับคุณบรรยินหรือเปล่าเพราะทุกอย่างมันพอดีมันเหมาะเจาะกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทางแล้วก็จากข้อมูลของเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็พบว่าเวลาที่คุณบรรยินเนี่ยจะติดต่อเอ่อเวลาที่คุณชูวงศ์จะติดต่อกับทั้งสองสาวเนี่ยจะ
ครับ
ค่ะ
ต้องผ่านคุณบรรยิน
ค่ะ
อืม ครับผม
อืม
จะต้องใช้โทรศัพท์คุณบรรยินโทรติดต่อ
ให้มาเจอกันที่สนามกอล์ฟ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณอุรชากับคุณบรรยินเนี่ยสนิทสนมกัน
อืม ก็เป็นปริศนาที่ต้องคลายกันต่อไปนะครับ
ปริศนา
ค่ะ
ทั้งเรื่องของหุ้นนะครับ
ยังคงอีกยาว
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของรูปแบบของการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นการฆาตกรรม หรือว่าจะกลายเป็นการจัดฉาก
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ คดีนี้วันนี้ก็จะมีความคืบหน้าด้วยเมื่อเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ จะมีการสรุปสำนวนเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ ว่าโดยผลสรุปภาพรวมนั้นจะเป็นอย่างไร จะต้องมีการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน หรือว่าลงพื้นที่เพิ่มหรือไม่ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์นะครับ เช้าวันนี้ต้องขอบคุณคุณวาทินีด้วยหมดเวลาของข่าวเช้าแล้วนะครับ พวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ